นั่นละจ๊ะ ตอนนี้ได้ไหว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ขอพรปู่ไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็นปู่องค์เล็กนะครับ ก็จะมีนิ้วชี้นะครับ ส่วนข้างบนก็จะเป็นองค์ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะได้เอาธูปไปปักนะครับ อันนี้นิ้วชี้ก็เราหน้าผากแตะนะครับ ขอพรด้านการงาน ด้านหน้าที่ ด้านเงินทองนะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะธูปใหญ่ไปปักนะจ๊ะ ไปปักเลยคุณ เอาธูปใหญ่ไปปักนู่นเลย นู่นนู่นนู่นขอให้ปักตรงนู้น นู่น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  ไป เดินไปเลย ตึ๊ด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  นี่ครับ ธูปใหญ่ก็จะปักตรงนี้นะครับ อืม
สำเร็จสำเร็จแล้วจะถวายน้ำแดงสิบสองแพ็คหนึ่งโหล
จ้า ไม่เขาถ่ายวิดีโออยู่ เขาไม่ได้ถ่ายกล้อง ถ่ายรูปเพื่อให้รู้มาถึงนะครับ อืม
คุณยายมาเร็วๆอาปากออก
เดี๋ยวเราลองรูปดูนะครับ เอาข้างนี้ดีกว่า
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
<laughs> ไม่ดัง
ดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
จ้ะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะ
เอาอะไร
ต่ออายุ
ก็เอาไปเลยอ่ะ
เสริมดวง
คุณเอาไปเลยให้นั่น
แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
จะพูดทำไมล่ะ
ไม่เป็นไร คุณจะได้ทำบุญไปเลย
ขอเชิญทำบุญ
นี่เราก็ตีนะครับ นี่ก็ตีนะครับ
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
ครับของ จะได้ดัง จะได้กังวานนะครับ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้ ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ ขอ
ตีเสร็จก็วางไว้นี่นะจ๊ะอย่าเอาของเขาไปล่ะอันนี้ก็จะเป็น
บุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา
ที่ท่องเที่ยวเดี๋ยวลองลองเดินไปดูนะครับ
แก้ปีชง ซื้อ
ที่วัดสันมะเหม้า ขอพรพ่อปู่ฤาษ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
ี
เสริมดวงชะตา
เอาติพี่เล็กเอาติ
แก้ปีชง
แต่ก็ยังตัวเองเขา
ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
เขารวยแล้วเขามีเขารวย น้ำจะมีอะไร
เก้าดี
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
เก้าดีสิบดี เขาถ้าจุดแล้วเขาต้องรอดูเลขด้วยนะคุณ
เสริมดวงชะตา
มีเลขไหม
แก้ปีชง
เดี๋ยวเราต้องรอดูเดี๋ยวเราไป เดินวนไหว้ปู่ฤาษีแล้วค่อยมา
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
เดี๋ยวของผมไปจุดที่บ้านก็ได้มั้ง
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริม
ติดไหมอืม เดี๋ยวเรากลับมาดูไป
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา
<laughs>
แก้ปีชง
เราเดินไม่ใส่รองเท้าก็ได้ปะ เดินนู่น
รองเท้าเดินได้หมดเลย
อ๋อได้ละจ้าจ้าเราไปเอารองเท้าเด็กเดี๋ยวเราค่อยมาดูธูปดีกว่า
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อ
ตรงนั้นก็เป็นพญาครุฑนะครับ
ขอเชิญทำบุญสะ
เดี๋ยวเราไปเอารองเท้ากันนะครับ
อายุ เสริมดวงชะตา ชง
ขอพรหลวงพ่อพญาครุฑนะครับพ่อพญาครุฑนะครับ
เชิญทำบุญสะเดาะ
ไป ไปโน่น อืม
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
คุณสองยายทำบุญนะจ๊ะ
เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพให้แก่ผู้ยากไร้
อืม จ้ะ
ช่องมา
ฮะ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ
มีเหรอลองเดินไปดูดิ
เสริมดวงชะตา
นี่นะครับนี่เป็นลานปู่ฤาษีนะครับ
แก้ปีชง ซื้อโลงศพ
โอ้ร่มเย็นเนาะ นี่พ่อแก่พ่อแก่ปู่ฤาษีนะครับ
ขอเชิญทำบุญสะเดาะเคราะห์ต่ออายุ เสริมดวงชะตา แก้ปีชง ซื้อโลงศพ
ตรงไปคุณห้องน้ำอ่ะนู่นอ่ะ
ยากไร้
ตรงไปเลย
ขอเชิญทำบุญสะเดาะ
วัดสันมะเหม้า นี่เป็นบ่อน้ำ โบราณ นี่เราจะขึ้นกุฏนี้นะครับ นี่นะครับ บริเวณในกุฏิ ขออนุญาตถ่ายนะครับปู เป็นปูนะครับ รูปเสมือนมนุษย์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออวยพร อธิษฐานกันนะครับ